ค่ะวันนี้เราก็จะมา ดูวิธีการทำของเล่นนะคะ วิธีการทำ ของเล่นนะคะอย่างจรวดหรือลูกบอลเด้งดึงนะคะ เราก็จะมาดู ลูกบอลเด้งดึงกัน จรวดก่อนนะคะ จรวดนี่ มันมีสองอันใช่ไหมคะ เราอย่าเอามาทำอย่างนี้นะคะเราต้องเอาใช้ตัวนี้นะคะหรือ อย่างนี้ก็ได้มันเหมือนกันแต่ว่าหลอดมันสีไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมันตัดก็ ทำเป็นอย่างนี้ใหม่ก็ได้นะคะ มาดูจรวดจรวดมันจะ มันต้อง ที่มันเป็นหลอดใช่ไหมคะเห็นรูไหมคะ แล้วเราก็ใส่ไปอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะหลอดยาวนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปถ้าใครใส่เข้าไปไม่ได้ก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันไป ถึงประตูไหมก็ดูกันเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันถึงประมาณไหน ประมาณ น่าจะตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ ส่วน อันนี้ทำไมถึง ไปได้ นะคะเพราะว่าเราเป่ามันไปจากลมค่ะ แล้วเรา อันนี้ก็จะเป็น งานวิทยาศาสตร์นะคะ ใครอยากได้ก็ไป ให้พี่เขาสอนที่เซ็นทรัลนะคะ
ค่ะ
ส่วนวิธีการนี้ก็คือ ลูกบอลเด้งหนึ่งนะคะ ลูกบอลเด้งดึงเนี่ยค่ะ ลูกบอลเด้งดึงนะคะ มัน อันนึงมาและอันนึงไม่และ เราก็จะมาดูวิธีการทำกันใหม่นะคะ เพราะว่า พี่ลูกบอล มันเหลวเหลวแล้วก็ต้องทำเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะ
ใส่อะไรบ้างคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า ต้องใส่บอแรกซ์แล้วก็กาวน้ำนะคะ
แล้วใส่อะไรคะ
แล้วก็ เอาถ้วยมาวางแล้วก็ทำก็ใส่สีนะคะ ก็จะเป็นสีอะไรก็ได้ตามนะคะ อันนี้แค่ทำมาแค่สองสีนะคะเพราะว่าที่เซ็นทรัลมีแค่ สีชมพูกับสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่นะคะมันเละเราก็จะมาดูวิธีการทำว่า มันทำยังไงถึงจะไม่เละนะคะแล้วก็ทำแล้วก็จะทำให้มันเป็นก้อนๆแล้วก็มาปั้นกันนะคะยังไม่จบนะคะ ต้องทำให้มันเละก่อนนะคะมันถึงจะทำได้ แล้วก็ มันเป็นก้อนๆถ้าเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือนะคะถ้าไม่ล้างมือมันจะท้องเสียแล้วก็ปวดท้องนะคะ ดูเหมือนสีเขียวไม่ได้นะคะ
พอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเหรอคะ
มันจะเป็นตัวนี้ค่ะตัวสีชมพู
อ๋อ แล้วมันเด้งได้ไหมคะ
นี่ค่ะ อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูว่า มันเป็นยังไงแต่เราก็มาดูวิธีการทำกันก่อนนะคะ ยังไม่จบนะคะ ถ้าส่วนอย่างนี้มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ใส่ไว้ใน กล่องหรือ ถ้วยพลาสติกนะคะก็หาฝามันเป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะ ก็มาปั้นกันต่อเลยนะคะ ปั้นสัก หนึ่งนาทีนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไม่นานก็ เสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ลูกบอลเด้งดึงอันนี้ค่ะมันเหลว อันนี้มันแข็งๆนะคะอันนี้มันแข็งตัวเรามาดูสีชมพูได้ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาดูสาธิตอันนี้นะคะสาธิต เราก็จะมี จรวดไว้บนโต๊ะนะคะหาโต๊ะหรือเก้าอี้มานั่งก็ได้ค่ะแต่อันนี้ต้องยืนนะคะเพราะว่าไม่มีเก้าอี้นั่ง
จบหรือยังคะ
อืมเราก็จะมาสาธิตอันนี้ดูกันนะคะว่ามันเด้งไกลแค่ไหน ดูนะคะ สักประมาณเตียงเท่านี้ค่ะเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากรู้ก็เอาอะไรมาวัดก็ได้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ